เอาละครับ ก่อนขึ้นก็ ก่อนขาขึ้นนะขาขึ้นภูทับเบิกเรามาแวะนี่กับร้านกาแฟอาหยงให้ดูบรรยากาศสภาพตอนนี้
ฝนตกนะ
ดูบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวไปดูครับข้างในว่ามีเมนูอะไรบ้างครับ เสียงดังบรรยากาศด้านบน
ฝนตกรถคนโล่งมาก คนโล่งไง โอเค
ให้ดูบรรยากาศด้านบนนะ ครับนี่ก็คือเมนูที่ได้สั่งมานะครับ น้ำเสาวรสนะครับ น้ำเสาวรสกับชาเขียว ชาเขียว ของอาหยงก็ราคาก็ ผมถ่ายไว้ให้ดูแล้วนะ
90
ก็ ดูแต่ดูบรรยากาศครับ นี่ฝนกำลังลินลิน นี่ ครับแวบ นี่ครับ อันนี้เราอยู่ด้านบนครับ เราแวะก่อนขาขึ้น เดินทางกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ หลังออกจากร้านกาแฟอาหยง คอฟฟี่ วันนี้ที่ผมเดินทางก็เจอฝนตอนขาขึ้นนะครับ ตอนแรกไม่ตก ก็ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับ จุดนี้ก็ไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะเพื่อนๆ ไม่ค่อยชันเหมือนทางขึ้นแรกๆ เดี๋ยวไปรอดูที่พักของผมครับ ที่เราจองไว้ว่าจะสวยจะปังขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับหาแต่แนว channel วันนี้เราไม่ได้มากางเต็นท์นะแต่เราจะมารีวิวที่พักนะ ที่พักที่ภูทับเบิกนั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ที่ พันเลิศวิวภูทับเบิก นี่นะครับให้เพื่อนดูก่อนมันมีทั้งหมดที่นี่มี4ห้องนะ มี4ห้องเรา เลือกห้องที่4นะ
ใช่
ก่อน
เพราะว่าตอนที่เราจองคือว่าง2 3 4แล้วเราก็เลยเลือกอันที่4เรามองเห็นว่ามันไม่ติดใครแล้ววิวด้านหลัง
นี่ 4 นี่คือล่าสุดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าห้องที่4เป็นยังไงก่อนที่จะไปชมครับก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาแต่แนว Channel ด้วยนะครับเอาครับเดี๋ยวเราไปชมว่าห้อง A4 เป็นยังไงครับผม
ไป
อันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อน อันนี้คือเบอร์ อันนี้อาจจะเลอะโคลนหน่อย อันนี้เป็น เบอร์ติดต่อ
อือฮึ
ของพันเลิศวิวภูทับเบิก
เหมือนเขาไม่ค่อยอัปเพจไม่เป็นที่รู้จักแต่ว่าเดี๋ยววันเนี้ยพาไปรู้จักกันว่า
ใช่
วิวดีมาก
ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเลย 0612488264 เขาจะส่วนมากเขาจะคุยทางไลน์นะ
ของแก้ว add ไลน์ไปแต่อันนี้คือใครสะดวกลองโทรเข้ามาจองก่อนนะคะเผื่อช่วงเทศกาลเต็มแต่เราบอกได้เลยว่าคือวิวคุ้มมาก ไม่วุ่นวายปะ
อันนี้เราจองกับปุ๊บปั๊บ
เออ
<laughs> คือจะมาคือที่จะมาเลยเดี๋ยวตามมาดูว่า ห้องที่4เป็นยังไง A4 หรือว่าอะไรเพราะที่นี่มี4ห้อง
ไป ไปแล้วนะ
ดูบรรยากาศด้านขวาครับ
ไปแล้วนะ
ปึ๊บ อันนี้ข้างบนเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวพามาดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้านี่คือ มี
ก็คือเขามีที่นั่งให้นะคะส่วนโต๊ะกับเก้าอี้อันนี้คือ
ที่นั่ง ไม่เกี่ยวนะ
เราเตรียมมาเองนะ
เราเตรียมมาเอง
แต่ทางที่พักเขาก็มีเหมือนกันนะคะแต่เป็น
นี่เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ มีเก้าอี้นี่ให้4ตัว
นะคะ
แล้วก็มีโต๊ะนี่
ที่สำคัญนะคะเขาหน้าบ้านนะคะเขายังมีนี่ ที่ล้างจานให้ด้วย ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้อง
ในห้องก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตากล้องก่อน เปิดไฟยังเอาเปิดแล้ว
เปิดแล้วค่ะ
ในห้องก็จะมีดูหนึ่งก่อนเลย มีพัดลม1ตัว แล้วก็ทีวี แล้วก็มีอะไรทิชชู่แล้วก็มีแก้วมีน้ำให้ ใช่ไหมมีน้ำแล้วก็มีเครื่องทำน้ำเฮ้ย
ใช่
กาน้ำร้อน
มีกาน้ำร้อนแต่ไม่มีตู้เย็นนะคะอันนี้
ไม่มีตู้เย็น
แอร์ก็ไม่มีเพราะว่าอากาศเย็นอยู่แล้ว
อากาศเย็นอยู่แล้วภูทับเบิก แล้วก็ นี่ผ่านมาพอดีไอเนี้ยมันอยู่ในชั้นเขาใครอยากสั่งอาหารเนี่ย มันก็มี เลือกมาเลือกเอาเองดีกว่า
แล้วราคาก็ดูไม่แพงนะคะ
ให้ดูคร่าวๆ
อย่างพวกข้าวผัดกะเพราอาหารจานเดียวอะไรเงี้ย70 บาท
น้ำ
นะคะ
แข็งอะไรเงี้ยใครไม่ได้เตรียมมาก็ มาสั่งที่นี่
อืม
อ่ะ ห้องประมาณนี้ก็มีห้องนี้ก็นอนได้4 คน
อ่ะฮะ
4 คน2 เตียง
มีผ้าห่มมีผ้าขนหนูนะคะครบชุด ไปดูห้องน้ำ
อ่ะแล้วต่อไปห้องน้ำนะห้องน้ำมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเปิดไฟกันปึ๊บ
ไป
อ่ะให้ตากล้องเข้าไปดู บอกหน่อย นี่
ห้องน้ำสะอาด นะคะสะอาด ในห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะที่ดูดอากาศ
พัดลมพัดลมดูดอากาศ
แล้วก็มีอะไร อ๋อเขามีนี่ให้เป็นซองนะคะ
มี
ยาสระผมสบู่อะ
มีกระจก
น้ำก่อนเพราะปกติเราเคยไปภูทับเบิกที่หนึ่งน้ำไม่แรงเลยแล้วเราก็ไม่ได้อาบน้ำนะ
แต่เครื่องทำน้ำอุ่นนี่เป็นแบบอันนี้นะแก๊
<laughs> อันนี้ น้ำแรง ใช่
สหุงต้มอ่ะ นี่ก็ประมาณนี้ก็มีที่แขวนอีกที่หนึ่งแล้วก็มีถังขยะ
ไปค่ะ มีถังขยะให้ไปนี่คือ feel นอนอยู่บน เขาเรียกอะไร
นอนอยู่เตียงอ่ะ
ที่นอน ตื่นมา
เปิดมานี่คืออย่างนี้เลย
อารมณ์ประมาณนี้
ขวดเหล้าตั้งเลยก็ไม่ใช่ <laughs> คือวิวดี
ไม่ใช่ ดีวันนี้
อันนี้โต๊ะนี้ก็ไม่เกี่ยวนะโต๊ะนี้คือโต๊ะเราเองเพราะว่าเราเอา
อ๋อใช่ใช่ สัมภาระเราเยอะ
เมื่อกี้ตอนขึ้นมาฝนตกเปียกฝน แล้วเรามาตาก
ก็มาตาก ไปหาไปเดี๋ยวไปดูชั้นลอยข้างบน
อ่ะ ข้างหน้าก่อนดีกว่าข้างหน้าก่อนข้างหน้าก็จะมีเพิ่มเติมอีกที่หนึ่งก็จะมี ที่นั่งนะ จะมีที่นั่งอย่างนี้
กี่องศาดีกว่าเรามาดูกันนี่ขนาดนี้
30ไป
มองเห็นไหมอ่ะ มองเห็นไหม
อะไรกี่
5 โมง หาไม่เจออ่ะ
สภาพอากาศไง
อ๋อเจอละเจอละ เดี๋ยวมีเก่า
ดูหมอกมาแล้ว
23อันนี้มันคือ23
23อ่ะอ๋อก็กำลังดีก็ตอนเรามาก็ฝนลินๆหมอกก็เริ่มมานะ
อ่ะฮะ ไป
ก็
ประมาณนี้
ไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนเอาตากล้องนำหรือว่าให้แค่นำ อ่ะเดี๋ยวพามาดูระเบียงนะครับ เป็นบันไดวนอย่างนี้นะ ก็เดินระมัดระวังหน่อยนะครับ อันนี้ อ่ะก่อนขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นด้านบนระเบียงก็จะมี แผง LED แล้วก็จะมีที่ให้นั่งกิน
จริงๆอ่ะเรามองว่าคือถ้าเกิดฝนไม่ตกแล้วบรรยากาศขนาดเนี้ยคือมานั่งกินข้างบนอ่ะโอเค
ใครขยันก็ขนขึ้นมาก็เท่านั้นเองอ่ะ
แต่ว่าทางลงนะคะก็ค่อนข้างที่จะชันนะคะมันเป็นวนๆ แต่ว่าก็มีที่พักขึ้นมานั่งทานจะบอกว่าวิวดีมาก
4 ห้อง อย่างที่บอก4ห้อง
คนไม่เยอะด้วยอ่ะไม่ติดกับอุทยาน
ให้ดูบรรยากาศข้างบนหน่อยให้ตากล้องแพนหน่อยบรรยากาศข้างบนขวามือเป็นไร่อะไรนะ ไร่กมลเทพไม่รู้ในกล้องมองเห็นหรือเปล่า
ใช่ดูไว้เหมือนกันนะคะวิวเดียวกันเลย
เนี่ยหมอกเห็นหมอกไว้ในกล้อง
อ่ะแล้วที่ดังแน่ๆเราว่าทุกคนต้องรู้
ไหน
นั่นไง
อ๋อ
ที่เป็นจั่ว Your House นะคะ
นั้นอยู่เฮาเต็มไง
และ
ด้านหลังในกล้องก็คือวัดป่าภูทับเบิก
ตรงนี้คือเห็นชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ บรรยากาศก็กำลังโอเคนะครับนี่แดดออกแล้ววันนี้แดดออกแล้ว <laughs> แดดออกแล้ว
เห็นไหม
แต่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นข้างหน้าแล้วก็ add ไลน์คุยกับพี่เขา
ที่ ให้ไว้ อือฮึ
ที่นี่ก็มัดจำก่อนเนาะ รู้สึกว่า
ใช่เดี๋ยวรายละเอียดให้ไปคุยกับพี่เขาส่วนเรื่องอัปเดตอะไรเงี้ยทำไมไม่มีข้อมูลเลยนู่นนี่นั่น
แต่ มีจริง
มีจริงๆเราก็เห็นที่นี่จากกัน
มีจริง แอปพลิเคชัน TikTok มีจริงมีจริง
เรา รู้แล้วว่าบางทีอาจจะไม่ใช่ที่ที่แบบดังมากๆแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นแบบส่วนตัวแล้วก็วิวดีมากนะคะ นี่ดูเลยใครมาภูทับเบิกไม่เจอหมอกนะคะกลับมาซ้ำเร็ว กลับมาซ้ำ นะคะนี่ก็หมอกลอยขึ้นมาเลยปะ
เอาก็ต่อไปก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอนกลางคืน ทำกับข้าวอะไรมาบ้างอะไร
ฝนจะตกไหมนะคะส่วนทางขึ้นวันนี้เป็นไง
ทางขึ้นวันนี้ก็
เขาถ่ายไปให้ดูละ
เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันถ่ายแบบ
ก็กลัวแต่ก็ฝนไม่ตกมาก
<laughs> มีอะไรอีกอะ ราคาก็เดี๋ยวไปสอบถามมันเองนะครับถือว่าไม่แพงช่วงนี้เรามาวันที่3
ใช่
กันยานะแต่คลิปจะ
เรามาเสาร์อาทิตย์ก็คือราคาคือตอนนี้ 2,500 แต่เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ
เดือนตุลา อาจจะขึ้นนะอ๋อก็เดี๋ยวไปพบกันว่าตอนเย็นเราทำกับข้าวเราเตรียมหมูกระทะมาด้วย
ไปกันแล้ว ไป
เดี๋ยวไปชมกันตอนเย็นนะครับผม ครับและแล้วก็ มาถึงเวลานะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ ทุ่มเกือบ2 ทุ่มนะ มาภูทับเบิกก็ จะเป็นอะไรไม่ได้หมูกระทะอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องแผนดู อ่ะหมูกระทะของเรา นี่ ควันท่วม โอ้โหไอขึ้นเช็ดหน้ากล้องหน่อยเช็ดหน้ากล้องหน่อยอันนั้นเช็ดหน้า อ่ะ นี่ อันนี้คืออันนี้เรา หมูกระทะเราไม่ได้ซื้อนะหมูกระทะเราเตรียมมาจากที่บ้านแต่ว่า ที่พักอ่ะ เรา request ไปคือขอเตากระทะ แล้วก็เขาให้ถ่านมา เป็นบริการจากทางที่พัก อันเนี้ยคือเขาให้มาฟรี ก็ที่นี่ก็ถือว่าบริการโอเคนะค่ำคืนนี้ก็เดี๋ยวขอตัวไปทานหมูกระทะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมาเก็บบรรยากาศตอนเช้าให้เพื่อนๆดูนะครับผม สวัสดีครับค่ำคืนนี้
ไม่ยกแก้วโชว์เหรอ
ครับผมแล้วก็สวัสดียามเช้าของวันที่ 4 กันยานะครับ พบกันตอนเช้านะครับ ทางที่พักก็มีบริการนะ บริการมีข้าวต้ม นี่ดูข้าวต้ม อันนี้เขาใส่ถุงมานะ ใส่ถุงมาแต่เรามาแกะเอาเอง แล้วก็มีเครื่องปรุงให้มาด้วย พริกอะไรต่างๆ กระเทียม แล้วอีกอย่างหนึ่งอันนี้เราไม่แน่ใจนะ เพราะตอนแรกไม่ได้คุยกันไว้
อืม
มีอันนี้เขามีน้ำเต้าหู้กับปลาตั้งโกมาด้วย ให้เราด้วย แต่ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าใครจะได้หรือไม่ได้ กี่โมงนะตากล้องตอนนี้
ไม่มีนาฬิกา
7 โมง
ไปตักข้าวต้ม
7 โมงกว่า ครับก็ จบลงไปแล้วนะครับกับทริป ภูทับเบิกครับบ้านพักพันเลิศวิวใครสนใจก็ ไปดูเบอร์ที่เราทิ้งไว้ตอนแรกนะข้างหน้าพันเลิศวิวภูทับเบิก
อือฮึ
หรือว่าลองไปศึกษากันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe นะครับให้กับช่องหาแต่แนว Channel ด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าเราจะพากันไปไหนก็ฝากติดตามชมมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม